สวัสดีครับสายเผือก Channel นะครับมื้อนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ฟาร์มขันทีนะครับ ไปพบกับเจ้าของฟาร์มได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นจังไดครับฟาร์มแนะนำตัวก่อน
ครับผมก็ซื้อว่าคันท่านไปบ้านเขาจะเอิ้นสร้างจุกสร้างจุกแหละครับผม
สร้างจุกครับผม
ครับผมก็เลยว่ามันมาตั้งฟาร์มหนูก็เลยว่าคันที่
ครับมีโอกาสได้มาหาเพิ่นนะครับฟาร์มอยู่บ่ไกลกันนะครับครับผมไป
ครับอยู่บ้านนพลนะครับผม
ครับ ไปเงากันเลยบรรยากาศดีขนาดเบิ่งเอารถพี่น้อง อยู่ทงหน้าโอ้ยพูนะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ฟาร์มเรา ไปนำไปเลยครับพี่น้อง
มามามาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่ปลูกข้าวโพดข้าวหยังปุ่นนะหญ้ากับปลูกให้หนูนี่เห็นบ่ บรรยากาศดีครับ มีหลายหัวข้อครับสิถามศึกษาเนาะ เริ่มแรกบัดนี้มา
ครับผมถามได้ถามมาโลด
ครับผม เริ่มแรก
ครับผม
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่ง คิดอยากเลี้ยงหนู
แต่ว่าเฮานี่อายุมันหลาย
ครับ
หลายแล้วก็เลยหันมาเลี้ยงหนูเลี้ยงหยังไปแล้วครับแต่ก่อนผมก็เหมางานก่อสร้าง
เหมางานก่อสร้างอยู่ทางใด
ครับ ไปทั่วไปครับแถวบ้านในแถวแถวอุดรไปเอาเบิด
เอาเบิดเลยติ
ครับผม เหมางานบัดไปมาเพราะอายุหลายแล้วกัน คนงานเนี่ยก็หายาก
ครับ
ก็เลย คิดหาว่าเฮ็ดผู้เดียวได้ก็เลยมาเลี้ยงหนู
อืม
แรกๆมันก็บ่สำเร็จหรอกครับลงทุนหลายอยู่ <laughs> ครับ
เริ่มแรกติ คิดจั่งใดจั่งอยากมาหันเลี้ยงหนูบัดนี้
ก็คือว่าเนี่ยเราอายุหลายนั่นแหละว่าว่าเฮ็ดผู้เดียวได้
ครับเพราะ เฮ็ดจั่งใดคือได้ไปเห็นหนูจั่งซี้นะ
โอ้ตอนแรกๆผมก็ไปไปซื้อกบไปหาซื้อเป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้า
ออกจากก่อสร้างแล้วผมสิไปเป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้า
ครับซื้อกบไปซื้อกบมาขายตลาดนัด
ครับ
ไปแล้วไปพ่อไปพ่อฟาร์มหนูอยู่กาฬสินธุ์
อืม
ไปพ่อซื้อพ่อฟาร์มหนูอยู่กาฬสินธุ์ก็เลยไป
ฟาร์มหนูอยู่กาฬสินธุ์
ครับผมกาฬสินธุ์แล้วก็เลยศึกษาจากเขาเจ้ามาครับว่าจังซั่นจังซี่
ครับ
ไปค้ากบก็ขาดทุนขาดทุนเลยหัน <laughs> มาสั่นเลี้ยงหนูลองเบิ่งก็เลยไปเอากาฬสินธุ์น่ะเริ่มแรกรอบแรก
เริ่มแรกอยู่กาฬสินธุ์ครับ
ครับ รอบมาแล้วรอบสองก็ไปเอาฟาร์ม วี ไอ พี
ครับ
ก็ชุมสองฟาร์มเนี่ยก็พอเจาะจงไปว่าจะไป
ครับคือเราก็เสาะ
บิดเบือนเขาเจ้าดอกก็คล้ายๆว่า
เราเราเสาะหาว่าอันใดมันสิ
ครับ แต่ก็บ่ได้บ่สำเร็จเป็นซุ้มฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าซุ้มดังๆบ่บ่สำเร็จ
ครับ ครับ ครับผม
มาสำเร็จน้อยๆเพราะก็มาแปลหนูน้อยมาขุนมันมาเลี้ยงเอาหนูน้อยหนูเดือน
อืม เริ่มสำเร็จ
ครับเริ่มสำเร็จ
คือตล้มเหลวนั่นตั้งแต่จักเดือนที่ว่าล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานเรื่องเลี้ยงหนูนี่
ตั้งแต่ผมเริ่มเริ่มมาแปดเดือนไป
แปดเดือนพี่น้อง
ครับแปดเดือนจะค่อยเห็นลูกหนู
ผู้ใดที่ สองสามเดือนยังบ่สำเร็จอย่าฟ้าวท้อนะครับ
ครับแปดเดือนอันนี้ผมแปดเดือนแล้วค่อยเห็นลูกหนูตัวแดงๆว่าได้
ครับ ครับ แปดเดือน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ครับแต่ว่าบัตรซุ่มที่ว่าลูกฟาร์มผมว่ามาเอาน้ำผมจากมื้อนี้มื้อรุ่นมากับคลอดก็โชคดีไปผมก็ดีใจนำพร้อม
สำเร็จครับ อืมนั่นแหละความหมายครับ ดีใจนำเขา
ครับดีใจพร้อมเลยเออเขาเจ้าก็แนะนำโฆษณาให้นำไปซั่นจังซี่ว่าเออฟาร์มนั้นดีดีดี
นะครับ ครับ อืม
แต่ว่าก็เออดีใจนำ
ครับ
แล้วก็บ่ตั๋วบ่ต้มไผแล้วก็มีข้อมูลข้อมูลทุกอย่างแล้วของผมอยู่ในนี่
ทุกอย่าง นี่แหละเป็นข้อดีนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มของผมก็อยู่อ่าฟาร์มผมอยู่ตรงไอ้บ้านโคกสะอาดอยู่เขื่อนห้วยหลวงอุดรอยู่นี่ก็ที่ตั้งอยู่อยู่ไสนะครับ
ครับ อยู่น้ำพลครับผมบ้านน้ำพล
บ้านน้ำโพน
ครับตอนหลังอยู่ทุ่งนา
ครับ อยู่ทุ่งนาครับ ไปมาบ่ถืกก็โทรมาหาได้นะครับผมพามาก็ได้บ่ยาก
ครับโทรหาได้
ไปบัดนี้ไปเบิ่งว่าวิธีการเริ่มแรก เลี้ยงนะครับ เรา เริ่มจากแบบใดไปแบบใดเนาะ
เออเอาเบิ่งเอาเบิ่งอันใดละบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า เบิ่ง เบิ่งเอาเอาเอาโชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน ผมมักตัวนี้แหละผมมักตัวนี้แหละ
โชว์ไอ้อันนี้หนังสือเขาเจ้าขวนฟาร์ม
ขวัญฟาร์มครับ
รับรับแขกรับแขกครับผม
อาพู้นน่ะพี่น้อง
เจ้าขวนฟาร์มครับผม
จักโลนี่
โลเจ็ดครับ
โลเจ็ดป๊าดโถ ของผมมีโลห้าอยู่อยู่ฟาร์มน่ะ โลห้ายังบ่ใหญ่ปานนี้ดอก ได้โลห้า
โลเจ็ดโลแปดแต่ก่อนผมเฮ็ดได้ฮอดสองโลผมได้แต่เช้าเฮ็ดแล้ว
ครับ ป๊าด เซาแล้ว
มันแบบแบบมันขนมันร่วงร่วงแล้วก็หลังมันสิแตกเถิบแตกหยังแล้วก็
มัน บ่ดี
คือไปปล่อย
ครับ
แล้วก็บ่ผสมพันธุ์
จับได้เด้อพี่น้องพู้นน่ะ
จับได้เล่นได้อุ้มได้
มึงเอาโลด ไปบาดนี้ วิธีให้อาหาร
ให้อาหาร
การให้อาหาร
ครับผมก็
เอาเอาเพิ่นลงก่อนก็ได้เอาเพิ่นลง
ให้อาหารแล้วก็ก็ก็บ่ยากหรอกครับให้อาหารเขา เดี๋ยวก็มันเป็นหัวอาหารเดี๋ยวนี่นะ
หัวอาหาร
ครับ นี่ก็ตักอันนี้ใส่กระเทลงอัน นี่ นี่นะแล้วก็เทลงโลดนี่
นั่นเห็นบ่
มันก็แล้วนี่
หัวอาหารใช้สูตรใดครับพี่พี่
ของตัวใหญ่มาผมสิใส่อัน เบอร์สี่นี่มันสิต้องสี่
อืมเนี่ยเบิ่งเอาโลดพี่น้อง ผู้ใดเอาไปบ่บ่ได้หวงสูตรเนาะ
ครับบ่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 
บ่ได้หวงสูตรนี่ เบิ่งเอาโลด
แล้วก็บ่เป็นโฆษณาให้เพิ่นเพราะว่าผมใส่อันนี้เออผมสิ
บ่ได้โค เราเราบ่ได้มีผลผลประโยชน์ต่อเพิ่น
ครับ
ครับ นี่เบอร์สี่
เบอร์สี่
ครับ
ของของหนูน้อยมันสิเป็นเบอร์สอง
ของหนูน้อยเบอร์สอง
เอออันนี้ของหนูน้อยนี่นี่นี่กันนี่เนี่ย
เบอร์สองครับผม
อันนี้ของหนูน้อย
นี่แหละ
ก็สิผสมสิผสมตัวนั้นนำ
ครับ ไป
แต่จะเบิ่งสิจะเบิ่งสำเร็จแต่เบิ่งได้อันนี้
เบิ่งเอา
เออเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
พู้นน่ะ อันนี้แยกไว้แล้วแม่นบ่
ครับแยกแล้วเนี่ยอันนี้ตัวผู้ฝั่งนี้เมีย
ผู้อันนี้ผู้ อันนี้เมีย จักเดือน
อันนี้หนูสองเดือนครับ
ครับ พู้นน่ะ แตกยั่วๆอยู่
ตัวหลายๆดูเดือนกว่ามันไม่ค่อยตัวนี้มัน
ครับ เบิ่งเบิ่ง อั่น เบิ่งหนูที่นี่นี่มันคลอดแล้วนี่ ที่มันกินนมอยู่เมื่อกี้น่ะ
ตัวนี้น้อยเป็นแดงนี่บ่
แม่น
ครับอันนี้เพิ่งคลอดเมื่อวานนี่นี่ครับ
โอ้ยเพิ่นบังลูกเพิ่นแล้ว
แล้วออกให้เพิ่นนั่นลูกละ
ออกดู
ถอยลูกครับผมโอ้
โอ้ มันสวบ
เออเออ
อืม เห็นบ่ จักตัวนับเบิ่งดู หนึ่ง สอง
เก้า
เก้าตัวครับ คอกเดียวเดะนี่ เนี่ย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 อีกอีกคอกนี่คอกนี่คอกนี่
อันนี้เก้า
คอกนี่ไอ้
ตัวนี้ซื้อว่าสิบนะตัวนี้
เมื่อกี้มันกินนมอยู่เนาะเป็นตารักเป็นตารักดอก
ครับ
ครับผม นี่แหละครับ วิ ให้อาหารเราก็ใส่กระโปงจั่งซี้เนาะ
ครับใส่กระโปรงครับผม
ระบบน้ำ
ระบบน้ำนะครับ
ระบบน้ำก็ยังใช้ระบบนี้อยู่พี่น้อง ระบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ผลเนาะ
แบบแบบนี้ได้ผลดีครับผม
ครับได้ผลดีครับ
ระบบน้ำดีมันเขาจะได้กินน้ำสะอาดพร้อม
แม่นแม่น แล้วเนี่ยถ้าเป็นบ่อใหญ่เราก็ใช้สองจุก
ครับคันบ่บ่ใหญ่ใส่สอง
ใช้สองจุกเนาะ
ครับ
ครับ บรรยากาศทุ่งนาโอ้ย
อันนี้หลายตัว
บรรยากาศดีพี่น้อง
นี่บ่เบิ่งซุ่มหนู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 คัดเพิ่งคัดออกจากแม่หนูได้หนูเดือน
เพี้ย
หนูเดือนกว่าตัวนี้
อืม เพิ่นแบบว่าบ่ตั๋วบ่อันนั้นลูกค้าเพิ่นเขียนไว้เลย เนี่ย
ครับอันนี้บ่มีตั๋วบ่มีหยังกันครับผมแล้วก็มาเลือกได้เลยแล้วก็ให้ให้ผมส่งผมบ่ส่ง
เดือนใดเดือนใดนี่ อ่า มาเลือกเอา
ให้มาให้มาเอาเองเลย
ไม่ส่งครับ ยิงครับพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังครับ
ก็บ่แม่นยิงนึงผมว่าคันคันเฮาส่งมันสิเว้าเว้ากันตรงๆเลยครับผม
บ่เว้า เข้าใจเราบ่ไปส่งคือว่าเราย้านมันหนูมันมีปัญหากัน
อืม มีปัญหาเดี๋ยวว่าเวลาไปเบิ่งคือตัวใหญ่
แม่น
บัดมาส่งคือตัวน้อยจังซี่นะ
มันสิมีปัญหานี่ล่ะคือว่าเรายิง
ครับ อืม
มาเบิ่งเอาครับ
ก็หลายคนเขาเจ้าทั้งศรีสะเกษทั้งร้อยเอ็ดร้อยสกลนครเขาเจ้าว่าให้ส่งผมบ่ส่งหมดนะ
แม่น ครับ อืม ครับ
บอกเออเพราะว่าทางไกลก็บ่เป็นหยังโอกาสหน้าคันมี
ครับ
เวลามาค่อยมาเบิ่งเอา
อืม
ก็บ่แม่นยิงแล้วก็บ่แม่นหยังหรอกผม
ครับ บ่ล่ะก็เว้าฮาฮา
เออคล้ายๆว่าจังใดล่ะ
เนี่ยครับ หนูจักปีเกาะเฮ็ดมา
ผมเฮ็ดเดือนตุลาเนี่ยถึงสิครบสองปีครับผม
เบิ่งเนี่ยเพิ่น อันนี้กำไรจากหนูเดะนี่ครับ เนี่ย แต่กี้เป็นเทิบน้อยน้อยเนาะนั่นน่ะ
นี่เด็กอันนี้ ตัวนี้กำลังสิขยายใหม่อีกนี่ซึ่งเออซึ่งสิขยายใหม่อีกสิเฮ็ดบ่อขุนบัดเพราะว่าหนูมันบ่พอขาย
เนี่ยเนี่ยขยายใหม่เห็นบ่ นี่ขยายใหม่ ครับ
แต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังหลายอยู่แต่ว่าหนูเนื้อบ่จากเบิดมันใหญ่บ่ทัน
ครับ จากเบิด เราเนี่ยจากเทิบน้อยน้อยแม่นบ่อ้าย จากเทิบน้อยน้อยเราก็ขยายออกมา ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ไปไปเบิ่งอั่นซุมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน เกษตรกรเราเราก็หาอาชีพให้มันมั่นคงกับเราเนาะ
เออพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่ล่ะนี่
เนี่ยเนี่ยคลอดแล้วนี่เห็นบ่
อันนี้ทั้งคลอดทั้งสองแม่เลยล่ะนี่
อืมได้จักตัวแล้วนี่
จักส่วนมากผมสิบ่ค่อยนับดอก
ซุมเอาเก่งก็เอาอยู่หั้นล่ะติ
ครับ นี่จังซี่มันก็สิคลอดนี่เห็นบ่ซุมนี้ก็อันนี้สามตัวนี่แต่แต่ได้ได้เวลาอันสิเอาออกแล้วแต่หากบ่บ่มีบ่อสิใส่ซุมหนูน้อย
นี่ อืม ครับ
นี่ซุมนี้เป็นพ่อพันธุ์อันนี้ก็สุดอันนี้ก็สุดละพัน
อืม
ครับซุมซุมสิบ่ผ่านบ่ทันได้ผ่านคลอดตัวนี้ขายได้ซุมนี้
เบิ่งเบิ่งยกเบิ่งกันน่ะว่ามันมันท้องไป
เบิ่งดูล่ะพ่อเบิ่งดูพ่อเบิ่งพ่อบ่
เฮ้ยมีมาแล้วเดะนี่
ตัวนี้เริ่มแล้วเออได้แล้วได้แล้วเนี่ยตัวนี้แต่ว่าเพิ่งท้องอ่อน
เริ่มแล้ว โอ้โอ้โอ้หยุด
ท้องอ่อนท้องอ่อนตัวนี้
จับไว้ให้ผมก่อนนะ
บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา
มันหวงมันหวงมันท้อง
เออครับครับครับ
มันแต่ง ท้องอ่อนๆครับยังบ่ยังบ่อันนั้น
ครับเออท้องอ่อนท้องอ่อนครับเป็นจังซี่ท้องอ่อน
ยังบ่ได้ยังบ่อั่น ยังบ่อันนั้นปานใด ยังบ่ นี่ล่ะก็ชีวิตเราก็จั่งซี้ล่ะเนาะ
จังซี่ล่ะนี่ครับ
นี่พี่น้อง นี่ก็ชุดละพันว่าซั้น
ครับทุนละพัน
ครับ
แต่สุพรรณสุพรรณคลอดแล้วจังซี่ผมสิบ่ปล่อย
บ่ขายบ่ขาย
ครับบ่ขายบ่นี่ครับ หรือว่าคันลูกค้าอยากได้ก็แล้วแต่บังเอิญลางคนก็ว่าอยากได้อยากได้ผมก็ขายได้
อืมก็ให้
ผมขายทั้งลูกลูกสิขายตัวละร้อย
อืมตัวน้อย
รวมชุดแต่สมมติว่าตัวนี้ก็พันหนึ่งลูกก็โตโตเขาก็คิดไปเพิ่มไปตัวละร้อยจังซี่นะ
อ่ามีผมไอ้ เขาว่าเอาไปจั่งซี้ บางเทื่อเรามันมันต่างบ่มันกัดบ่
บ่บ่กัด
บ่กัด
ตามบ้านอ่างเขาเจ้าไปอ้ายน้องไปเขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าอยากได้เขาเจ้าพยายามว่าอยากได้ผมจะเอาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องให้แต่เขาเจ้ามาถามว่าถาม มาอีกก็กัดบ่บ่ว่าซั่น
อืม
แต่น้อยกว่านี้เพิ่นเอาไป
ตัวนี้มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
ยังให้อยู่
แต่ผมก็คิดตัวละร้อยคือเก่านะเพราะ
อืมเพราะมันอยู่พร้อมไป
แต่ว่าตัวหนึ่งมันสิ
อันนี้ก็พันเท่าใดพันสี่
ครับส่วนนี้พันสี่ครับมันจะเอาทั้งลูกทั้งหยังเพิ่งเพิ่งท้องแรกตัวนี้เออท้องแรกนี่
อ่า ครับ ถ้าท้องแรกอะหยวนๆกันได้
ครับ
ถ้าท้องต่อไปเราก็
กัน แบบคล้ายๆว่าคลอดได้หลายคือซุมนั้นผมก็บ่อยากปล่อยมันสิเป็นหนูเฒ่า
แม่นแม่นแม่น
เออ
มันสิว่า
มันสิตำหนิกัน
กำแม่นแม่น
มันอยากได้บ่ได้ผมก็บ่ให้ว่าต่อไปครับซึ่งว่าจังซี่มันมันมันคลอดหลายแล้วมันบ่มันสิเบิดลูกแล้วนี่สิเห็นบ่นี่
ครับ อืม ครับ
มันสิเบิดแล้วมันคลอดหลายแล้วจังซี่
อืม
กันท้องแรกจังซี่บ่เออจังซี่มันได้อยู่นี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 ่เห็นบ่เพราะว่าที่ว่าหนูเดือนมีนานี่เห็นบ่นี่คลอดแล้วเด้
คลอดแล้วติ
เออนี่
มันแล้วแต่อันไผเอาเก่งเนาะมันเอาเก่งมันก็โอ้นี่นี่เบิ่งเอาโลด
นั่นเห็นบ่
จักตัวแล้วนะสองสี่ห้า
จักอยู่ในท้องอยู่ในผลแล้วเขาอันนั้น
อืมห้าตัว
ตัวลางคนเขาเจ้าสิว่า บ่บ่ให้เปิดซุมมันคลอดใหม่ๆผมก็เปิดเลยเออเปิดเลยผมผมก็สิบ่
โอ้ยบ่สนเปิดเลย ไปเบิ่งกันน่ะมันแอบหนูไว้ติ หลายเด้นี่หลายเด้นี่ โอ้พุ่นเด้
พูดแล้ว
แอบหนูพุ่นน่ะข้างหลังก็มีพี่น้อง ป๊าดทุ่งนาเราบรรยากาศดีดีดอกพุ่นน่ะ เบิ่งกันน่ะ
อันนี้ถมลูกไปบ่เห็นตัวนี้ปิดไว้
ตัวนี้ตัวนี้หวงลูกเว้ย คลอดแล้วบ่นี่
ครับคลอดแล้วคือตัวนี้ก็ได้อยู่ทางในมันสิได้อยู่ในหัน
ไส อืม
เขาไว้นั่นเขาสิถมไว้จังซี่แหละผมสิเขียนข้อมูลไว้เบิด
นั่นไง
บ่ไม่มีบ่มี
บ่มีการตั๋ว
บ่มีการตัวบ่มีการหยัง
นี่ท้องแรกบ่นี่หรือว่าโดนแล้ว
โอ้หลายแล้วหลายท้องแล้วเบิ่งไปหยังไป
โอ้ ยาวดาดฟาดวันลายแทง
ครับ
ตัวนี้เกิดปัญหาจากหยังครับ
มันบ่สกปรกช่วงนั้น
อืมแต่ก็
แต่กำลังสิขึ้น
เออแต่ว่าเราบ่ขายคือเก่าหั้นล่ะ
ครับบ่ขายบ่เอาไว้นี่แล้วก็ให้มันเฒ่าอยู่นี่ให้มันเบิดอยู่นี่
อืม ก็ค่อยจัดการมัน
ครับ นี่ซุมที่ว่าสิขายจังซี่
ข้างหลังก็มีพี่น้องโอ้แอบไว้ นอนเหลละงานอยู่ข้างหลังก็มีเนาะ
ครับซุมมื้อนี้กันนี่ซุมนี้สิขายได้ขายได้เบิดนี่เพราะเขาสิ
เพี้ย อ
ไปืเรื่อยๆ
ม ก็ค่อยบัดนี้ก็ลบออกจั่งซี้ติถ้าขายแล้ว
ครับ คันขายแล้วเขาก็ลบออกเขาก็เอาของซุมใหม่มาลงแต่ว่านี่เพราะสิทาสี แล้วมันตัวสีแดงหน้าก็ลบบ่ออกไปหยัง
อืม
แต่คล้ายๆว่าบ่ตัวอันนั้นไปว่าง่ายๆตัวนั้น
ดีดีครับนี่ล่ะผมมาหาเลาก็ญ้อนนี่แหละ มาหาอ้ายเลา อยากมาศึกษานั่นแหละเนาะ
ครับนี่จังซี่แหละนี่
เอาดีสีเก่ง ไปยาวเดินทาง โอ้มักมัก ได้การ ไปเบิ่งหนูที่ว่า พร้อม
ซุมนี้พร้อมผสมพร้อมนั่นแล้วแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ตัวนี้บ่ได้เข้าคู่ไว้ซุมนี้
พร้อมผสมนี่พร้อมผสมนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ซุมนี้บ่ได้เข้าคู่
พู้นน่ะ
แต่ก็พร้อมผสมตัวนี้ตัวเมีย
ครับ
ตัวผู้อยู่ฝั่งทางพี่
อืม เนี่ยตัวผู้ ป๊าดโถ พร้อมแล้วนี่นี่เห็นบ่
ครับมันพร้อมแล้วครับผมแต่ว่ามันแต่ว่าถ้าสิจับจับแล้วก็สิจับคู่ไว้เขา
ครับ อืม
เขาจับลงไปพอพอเดือนได้ได้ได้ลูกก็ได้ซุมนี่
ไปบัดนี้ไปเบิ่งระบบน้ำน้ำเอาน้ำหยังให้มัน หนู
น้ำ
ครับบางคนว่านี่
อันนี้ครับ
น้ำบ่สะอาดย้านหนูเป็นโรคเพิ่นว่า
ว่าเพื่อน้ำน้ำสะอาดดีโพดน้ำใดนี่แหล้วผมให้ก็ได้
เนี่ยเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดนี่น้ำนี่
ก็น้ำใดเฮาเลยล่ะ
นี่น้ำนี่เบิ่งเอาโลดนี่ ระบบน้ำก็ไดจากนี่เลย
ครับก็ออกจากนี่ละ
นี่
นี่ออกจากใดจากนี่แหละ
ออกมาจากนี่ก็นี่ระบบน้ำเพิ่นเนาะก็ได
ทั้งหนูทั้งคนคนก็กินอันอยู่นี่นะ
คนก็อาบอยู่นี่ละนี่
บ่ว่าแต่อาบกินผมก็ใส่กินอย่างนี้เด้
แซ่บบ่น้ำบาดาล
แต่ว่าแซ่บก็นั่นอยู่ผมก็กินประจำเลยครับ
ใสติ่งหลิงคือจั่งซั้นล่ะเนาะนี่
ครับ
ครับ นี่แหละระบบน้ำเพิ่น ก็บ่
เพราะว่าแต่ตัวขี้ก็ขายได้เด้ผมเก็บไว้ขายก็จะมาเอาประจำเด้
ขี้โลเท่าใด
ผมขายเป็นถุงถุงละยี่สิบห้าบาท
ถุงละซาวห้านี่ขี้หนู
ครับ
อืมได้ ขี้ก็ขายได้
ครับ
แม่นบ่
ขี้ก็ขายได้ถุงละยี่สิบห้าบาท
นั่นล่ะพี่น้อง หนูนี่ได้ทุกอย่างขี้ขายได้โตขายได้ครับ สุดยอด อันนี้เป็นระบบเก่าติ
ครับระบบเก่า
เนี่ยระบบเก่า ทดลองแรกๆเนาะ
อันนี้บ่ผ่านหลายพวกคนน่ะอยู่ทางใต้ผมคนน่ะผมเปลี่ยนออกโอ้หลาย
บ่ผ่าน บ่คือบ่คือ
ครับบ่คือบ่ผ่าน
บ่ผ่านก็อย่าไปเฮ็ด
แล้วก็พวกสายยางสายพวกเจ้าหัวจุกนิดหน่อยแล้วก็หลาย
อย่าไปเฮ็ดเอาหัวจุกนี่ละ
ผมขายเออ ผมขายไปแล้วสองถุงปุ๋ยแล้วนี่นี่ช่วงเนี้ย
ขายทิ่ม
ขายขายเป็นของห้างนี่นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ผมแม่นว่าแล้วแต่ว่าพูดพูดว่าดีก็ดีไปแต่ว่าสำหรับผมมันบ่ดี
เนี่ยผู้ใดอยาก เนี่ย
เนี่ยจังซี่
ผู้ใดก็บ่ได้ว่าผู้ใดว่าใครว่าดีก็ดีแต่ว่า
เออเพราะว่าดีก็ดีแต่ว่าว่าพูด
ทั้งผมความคิดเดียวกันกับกับอ้ายเลาว่า ผมว่าหนูมันมันพังไว
ครับทั้งไว้ถึงสิถือก็จริงอยู่
แม่น
อันละยี่สิบแต่ว่ามีลางเที่ยนี่มือต่อมือสามอันนี่
พังไว นั่นเห็นบ่เราใช้ระบบจุกเนี่ย
เออแบบแบบนี้ชัวร์
แบบนี้ แบบนี้คือ
ถึงสิแพงแน่ก็สร้างมันตัวนี้
แม่นเนี่ย
แล้วผมใช้มาตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนธันวา
ระบบจุก อ่าส่องเบิ่งกันนะ เนี่ย
นี่บ่ได้เป็นหยังจักอย่างเลยนี่นี่
บ่ได้บินเลย บ่ได้บินเลยพี่น้อง
เออมัน ระบบน้ำของเขาเขาสิจังซี่นี่เขาสิมากดมันสิไหลของเขาเองเลยนะ
เห็นบ่เห็นบ่ บ่ยาก นั่นเขาก็กินของเขาเนี่ย พูดแข้วหนูมันคมกว่าอันไหนเด้อมันกัดเราเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันกัดบ่ได้ แม่นบ่ครับ
แบบครับแบบนี้ก็ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าตัวนี้
นั่นน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นน่ะ เบิ่งเอาโลด
ผมเฮ็ดทุกรูปแบบตัดขวดตัดหยังก็ตัดพุ่นน่ะมีแต่ขวดเห็นบ่พุ่นน่ะขวดแต่ว่าผมตัดแล้วเอาใส่นี่จ่ออีกจังซี่
อืม ใช่ พู้นน่ะเห็นบ่ อืมนี่ก็เฮ็ดเห็นบ่
จ่อบ้างเฮ็ดเบิดตัวอย่าง แต่มีรุ่นนี้ล่ะดีให้อาหารใส่หยังแต่ก่อนมีเจาะสองอันก็มี
อืม
<laughs> มีก็มีเฮ็ดทุกรูปแบบ
ครับเห็นบ่นี่ล่ะข้อเพิ่นเพิ่นอยู่มาโดนสองปีถือว่า โอเคแล้วรู้ทุกอย่างแล้วนะครับ
ครับแต่มาศึกษาก็บ่แม่นว่าสิสิเก่งสิหยังบางเที่ย
ก็ศึกษาไปเรื่อยเรื่อยเนาะครับผม
ครับศึกษาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
บางเที่ยพวกฟาร์มมามาเขาเจ้าก็มาว่าก็เปลี่ยนกันว่าต่อไปผู้นั้นก็ว่าผู้นั้นดีนะก็จำเอา
ครับ
แล้วก็แลกกันไปเรื่อยๆ
แต่ผมก็ใช้จุกนี่แหละแต่ว่าก็สิใช้ระบบ อัตโนมัติเลย
โอ้อย่าไปเฮ็ดอัตโนมัติบ่นั่นคันมันได้เล่นคือจะเล่นตลอดแล้วจะ
บ่ผมมีหัวปิดเดะ
นี่แต่ก่อนผมก็เฮ็ดอือแต่ก่อนผมสิเฮ็ดเฮ็ดถังใหญ่ๆสิ
อืม
บาดนี้ผมสิเอาถังถังอันยี่สิบลิตรบ่ผมสิตั้งไว้เทิง
ครับ
เบิดคุมื้อ
เบิดคุมื้อ
ครับแล้วน้ำก็ขังอยู่ในข้างใน
อ๋อ มันใช้ระบบนี่ครับครับ
ผมเลยตัดออกเลย ตัดออกก็เอาแบบนี้ครับ
แล้วแต่มักแล้วแต่มักเนาะ
แต่ผมเห็นแนะนำเฮ็ดแบบนี้ละดีกว่า
อืม แบบนี้ลองเบิ่ง
เบิดก็คือเบิดไปเลย
อืม
ก็บาดคันมันเอาใส่ใส่อัตโนมัติมันสิเล่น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 จนเล่นอีหลี
อืม ไป พาไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกว่าเอ่อที่เนื้อที่จักไร่
อยู่นี่หกไร่ครับผม
ครับ
มันเป็นดินสปก
อืมหกไร่ติ
ครับ
บรรยากาศได้การไปพาย่างไปเบิ่งอ้อม ที่อันนี้หว่านเอาบ่เขาหว่านเอาบ่
ครับเขาว่านตายเรื่องก็สิเบิดแล้วมันเป็นเพี้ยเป็นนั่นปีนี้
แม่นบ่
เบิ่งไปผมมันเป็นเพี้ยไฟ
เอ้ยบรรยา
เบิ่งลมเมื่อคืนนี่เบิ่งว่า
ไส
<laughs> ลมเอาลงเมื่อคืนนี่เด้นี่
ป๊าดโถแต่กี้ก็อันนั้นไว้ติ
ครับมันก็เป็นโฮมเป็นหยังแล้วแต่มันสิได้รื้อออกกัน
สาจักหน่วยนี่
สองครับหน่วยนี้กับหน่วยนี้
เลี้ยงเลี้ยงบ่เลี้ยงปลาบ่
หน่วยนี้บ่ได้เอาปล่อยเสียตัวนั้นตัวนั้นปล่อยอยู่ปลาตะเพียน
อืม นี่เนาะครับโอ้ยข้าวก็งามอยู่เดะเนาะอันสานี่
เนี่ยจุ่มนี้ว่าจะไว้เป็นของเจ้าของพ่อพันธุ์เจ้าของลูก
ไส
ลูกไอ้
เสี่ยงไว้อีกแล้วติ
บักแลมโบ้บ่บ่ค่อยได้จักเที่ยลูกบักใหญ่ๆนั่นล่ะ
แม่นบ่ โอ
ตัวนั้นล่ะตัวอันนั่นน่ะนี่
้ ไส
นี่
อืม
อันนี้ว่าสิเฮ็ดของเจ้าของแต่ว่าก็บ่แม่นของเจ้าของดอกเขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็เอาคือเก่าหั่นล่ะหวะ
ผมมักอยู่เดะหนูนาจั่งซี้
อืม
หน้ามันใหญ่ดี
นั่นล่ะตัวบักใหญ่ๆล่ะพ่อมันน่ะ
ครับ มัน มันแตกต่างกันใดหนูหน้าน้อยกับหน้าใหญ่เอ้า
จักผมก็บ่นั่นแต่ว่าเขาเจ้าก็มาเคยมาถามเด้เขาเจ้าสิมาถามสายพันธุ์อยู่นี่ของผมบ่มีสายพันธุ์เด้อสนุกของผมหนูพุกอย่างเดียวผมสิว่าจั่งซี้
แม่น
สิว่ามาแบบสามสายเลือดสี่สายเลือดของผมบ่มี
คือตัวใดงามคัดไว้จบ
ครับ
หนูกินได้เบิด ผู้ใดบอกสายพันธุ์นี่ผมผมบ่ค่อยเชื่อ
แต่ บ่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 เชื่อผมก็บ่เชื่อ
หัวอาหารอย่างเดียว
เพราะว่าเออมันอยู่กับหัวอาหารคันสิสิเฮ็ดให้ตัวใหญ่ก็ได้เราเน้นโปรตีนยี่สิบ
แม่น ถูกต้องครับ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าเอาอาหารกบมาผสมเลย
แม่น แค่นั้น
เฮ็ดให้ได้สองโลสองโลสองผมเฮ็ด
แต่เราก็มันก็บ่คือเก่า
แต่ บ่แล้วก็บ่ผสม
แม่น
แล้วก็บ่ผสมแล้วก็บ่นั่นอีกแล้วก็อืม
มันหนักเจ้าของ
หนักแล้วก็
มันหนักเจ้าของซื่อซื่อ
จั่งซี้แล้วก็ซุมนี้ก็คลอดมาเรื่อยๆของเขา
อืม อันนี้ข้างหลังพวกนี้หนู หนูค้ำหนูคูน
เออซุมนี้มันบ่มันก็อันเดียวกันแต่ว่าซุมนี้หนึ่งต่อหนึ่งซุมนี้มันท่อน้อยผมเลยเฮ็ดอันหนึ่งต่อหนึ่ง
แม่นบ่ อืม ดากมันแปด
ครับ
ดากแปดมีปัญหาบ่
บ่บ่บ่
เอาได้คือเก่า
ครับมันมันมาไว้บ่บ่ได้ว่างบ่ได้ต่อไป
จัดเลย หนึ่งต่อสอง
ครับคันซองแปดสิบก็เฮ็ดสองหนึ่ง
ตัวนี้ได้แล้วบ่มีแล้วบ่
ซุมนี่ก็ใกล้สิสิเบิดแล้วมันสิเป็นหนูเนื้อซุมนี่
อืม
เป็นหนูเนื้อหนูเนื้อมันสิใส่ไว้แบบบ่ใหญ่จังซี่ล่ะ
พัฒนาไปเรื่อย
ครับอันนี้หนูเนื้อนี่
โอ้ พู้นน่ะพู้นน่ะ มาเว้าถึงบาดนี้ปัญหาเคยมีงูมีหยังเข้ามาบ่
บ่บ่บ่อยู่นี่ตั้งสิสองปียังบ่ยังบ่เห็นอยู่
แม่นบ่
ครับ
บางคนเจอในเฟซในหยังเนาะเพิ่นถามมา
ครับเห็นแต่เห็นแต่ของเขาเจ้า
ครับหนูงูเข้าว่าซั้นอ้า
แต่ของแต่ของผมบ่ อืม พี่น้องมาเยี่ยมมายามบ่ว่าแต่
แม่น
ลงมาแต่แต่ของผมบ่ได้มี
ครับ ก็ดีไปเนาะ
แต่ก็มีตั้งแต่ย่างพ้ออยู่งูสิงงูหยังก็พ้ออยู่อยู่ซอยอยู่นำพุ่นน่ะว่าบ่แม่นพ้ออยู่ในฟาร์ม
เราก็ ครับ
นำทุ่งนำหยังน่ะพ้ออยู่ครับ
นำทุ่งนำท่าพ้ออยู่ติ
ก็ในบริเวณไร่นาเรานี่ล่ะพ้ออยู่
อืม มันก็ได้กลิ่นเราเห็นเราก็มันก็บ่เข้ามาดอก
เออมันก็บ่เข้ามา
คือผมว่า ผมมองว่ามัน เราการดูแล ดูแลบ่อ ผมคิดว่าเขาบ่ดูแลหรือจั่งใดที่เขาโพสต์
มันเป็นจั่งใด
คือเขาบ่ค่อยเบิ่งหั้นนะ
เออบ่บ่ต้องใส่ใจเขาเดะ
แม่น เขาบ่ค่อยเบิ่งแล้วทีนี้หลายเป็นอาทิตย์ไปเบิ่งบัดนี้งูก็เข้าไปเรียบร้อย
เออนั่นล่ะแบบนั้นบ่บ่ได้เราต้องต้อง
เรามาทุกมื้องูมันก็บ่กล้าเข้าแหละ
ต้องเบิ่ง ครับเพราะมันได้กินอันนั้นมันก็บ่นั่นงูมันก็ย้านคือกันล่ะครับนั่นมันก็ย้านคนคือกัน
มันก็ย้านคนคือกันครับผม นี่มันก็คลอดแล้ว บาดนี้จักเดือน โอ้ย โทษโทษ จักเดือนให้หนู ให้ ให้ ให้เป็นหนูเนื้อได้
อยู่นี่บ่บ่ฮอดสามเดือนจักเทื่อ
ฆ่า
สองเดือนครึ่งเพราะบ่ถึงว่าขายแล้วเด้อแต่บัดเห็นผู้หนึงมาเอาก็คือมาเอาไปไปปึ๊ด้
โอ เบิ่งแหน่ เลาเฮ็ดจน ล่ำเป็นสันพู้นใดพู้นนี่ อืม ครับ บรรยากาศดีเนาะ ได้หยังกินข้าวเที่ยง
แต่ว่าแบบหามตะโอไปซื้อยังบ่เห็นมาอยู่
แม่นบ่ ไป ไปนั่งหม้องบรรยากาศดีดีจักหน่อยเนาะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดใหม่เนี่ย
ครับอันนี้สิเฮ็ดสิเฮ็ดบ่อขุน
ขยายฟาร์มต่อเบิ่งเอาโลด เฮ็ดเองประหยัดพร้อม
<laughs>
ครับ บ่มีหนูขวดออกจักเทื่อ ลังหลายหลาย เดี๋ยวสิเอานำเพิ่นอยู่ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี พู้นนะ มีฝากฝากข้อคิดไว้ให้พี่น้องหนูบ่
ฝากเอามันก็ได้ว่าใครอยากเลี้ยงก็มาเบิ่งมาแยงเอา
ครับ
แต่พอกันก็อยู่ใกล้กันเขาก็มา
ครับ
ศึกษามาศึกษาเล่นซื่อๆก็ได้มาเบิ่งมาหยังก็ได้
ศึกษา ครับ
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง มาเป็นมาเบิ่งมาแยงแล้วไปมาศึกษามาคุยกัน
ครับ
ได้เบิด
ไอ้
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
อยากถามว่า อั่น มันมันจะทุกคนล่ะมีข้อดีข้อเสีย การเลี้ยงหนูข้อดีคือหยังครับ
จังว่าจะข้อดีมันจังได๋แล้วก็
ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้
เออ ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้นั่นล่ะผมก็ผมก็สิหกสิบแล้วเด้ผมก็ได้
ครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ ผู้หญิงก็เลี้ยงได้เนาะ
ผู้หญิงก็เลี้ยงได้ผู้หญิงก็เลี้ยงได้
ครับ ว่าแต่บ่ย้านหนู
แต่ว่าบ่ย้าน
บางคนส่วนมากเพิ่นสิย้านหนูเนาะ เพิ่นสิแบบอันนั้น แต่ว่าบาดนี้คนว่าหนูเนี่ย ยังยังบางบางกลุ่มยังติดว่าหนูมันสกปรก
โอ้อันนี้ผมบ่บ่แม่นเด้อนี่ผมสิเถียงเลยผมบ่สกปรกหนูนี่หนูเลี้ยงบ่สกปรก
ครับ ผมไอ้ผม
แล้วก็ว่าเป็นโรคขี้นอกขี้หนูก็บ่มี
บ่มีครับ เห็นบ่ แล้วทีนี้ไอ้ ผมว่าแซ่บกว่าไก่นะ
บ่แซ่บว่าเพิ่นแซ่บแซ่บแซ่บตลอดแล้วกินเป็นเดือนก็ได้ว่าไปกินแต่หนูนี่
แซ่บกว่าไก่นะอีหลี
สมมุติว่าเอาหมูกินสามมื้อก็เบื่อแล้วแต่ว่าหนูนี่กินได้ตลอดเลย
แม่น นั่นล่ะเห็นบ่
เป็นเดือนก็กินได้
ครับ
มีเที่ยบางช่วงนั้นแล้วผมก็ขาใส่ตู้เย็นเทื่อละสิบเทื่อละยี่สิบก็กินคู่มื้อ
อืม เห็นบ่ แล้วทีนี้ ข้อดีคือ อ่า เว้ามาแล้วเนาะ ข้อดีคือผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้เราก็ไว้ไว้จั่งซี้ล่ะบ่ค่อยบ่ต้องดูแลมัน
ครับเลี้ยงได้เลี้ยงระบบ
เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นระบบอันนั้นแล้วนี่เห็นบ่ ระบบ อ่า แบบว่าระบบอัตโนมัติกึ่งอัตโนมัติแหน่จักหน่อยแม่นบ่
แต่ว่า อืมแต่ว่าบ่ดูแลก็แม่นเราต้องใส่ใจเขาพร้อมอืมแล้วก็หนึ่งเราก็อย่าอย่าให้สกปรกหลาย
แต่ต้องใส่ใจ แม่น อย่าให้มีกลิ่น
อย่ามีกลิ่นอย่านั่นหลาย
ครับ เพราะเราเลี้ยงโดยระบบอาหารอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เราบ่ได้เลี้ยงโดยถิ้ม เอ่อ ขว้างมันเนาะ
ครับ
ครับผม ครับ แล้วทีนี้ข้อควรระวัง
คนระวังก็บ่มีหยังบ่บ่หนักหนาเท่าใดดอกคันว่าย้านคนเข้ามาเขาเจ้าก็บ่กล้าจับกันนั่นดอกมันเข้ามาจั่งซี้
ครับ เขาก็ย้านหนูกัดเนาะ
ครับย้านหนูกัดแต่ว่างูเงี้ยวก็บ่ค่อยมีอยู่นี่ของผม
ครับ เป็นทุ่งนาขนาดทุ่งนาสวนยางเนาะ
คนระวังก็ ก็
อ้อม
ครับก็ระวังแหน่แต่ว่าเวลาเขาเดมือลงไปก็ระวังแต่มันกัดเท่านั้นล่ะผู้บ่นั่น
โอ้ย
แต่ผู้ย้านนี่ก็ใส่ถุงมือก็บ่เป็นหยัง
เลี้ยง เลี้ยงหนูอย่าย้านหนูกัดพี่น้อง
แต่ผมบ่ย้านมีลางเที่ยห้วยว่าเลือดสิเบิดตัวพุ่นน่ะ
กัดอยู่เบิดมื้อ
เบิดมื้อมื้อละสี่เที่ยเที่ยนี่ก็เออก็แล้วแต่
มันชิน มันชิน
แล้วก็ไปใส่ยาใส่หยังก็เซาแล้วก็
แค่นั้นล่ะ
แล้วก็บ่มีว่าสิไปฉีดยาฉีดหยังอีกเด้
เบิ่งเอาโลด
ครับ
กินได้หนูนะบอกตรง
แต่เพิ่นสิว่าเป็นโรคฉี่นอกขี้หนูบ่มีผมเลี้ยงมาได้สองปีก็ซะผมตายแล้ว <laughs> ก็อยู่นี่
บางคนถามว่า อ่า หนูน่ะ เราเลี้ยงอะว่ามันรบกวนบ่เฮ็ดแบบเสียงดังนี่หนูมันบ่คลอด มันแล้วแต่คนเลี้ยงแล้วแต่เขาปรับตัว
ครับและอันนี้แล้วแต่คนเลี้ยง
แม่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นสร้างเนี่ยเพิ่นสร้างบะสร้างโกดังสร้างเนี่ยเนี่ยคลอดเสยบ่มีการกัดหนู
กับอันหนึ่งเวลาเราให้อาหารเราจะไปคอยเราเฮ็ดให้แห้งเลยเปิดฝาเปิดหยังเปิดให้แห้งโลด
นั่นล่ะ อย่าไปอย่าไปย้านมันตื่นเพราะว่า
อืมอย่าไปคอยอย่าไปบ่ต้องย้านว่ามันตื่น
เรา เราผิดแบบผิดเอ่อธรรมชาติตั้งแต่เอามันมาเลี้ยงแล้ว
ครับ
แม่นบ่ครับ
มันมันง่าย
ครับ อืม
เลี้ยงง่ายผู้เฒ่าผู้ยังเล็กอายุประมาณสิบปีเก้าปีจังซี่เลี้ยงได้แล้ว
นั่นเห็นบ่เลี้ยงได้แล้วพี่น้อง
เห็นคนสุรินทร์ก็เจ้าก็ย้ายมาเจ็ดสิบกว่าปีแต่เราจึงเลี้ยงได้แล้วนั่นออกมา
ครับ ก็จั่งซั้นแหละเห็นบ่ ครับก็สุดท้ายครับผมฝาก เอ่อ ถ้าผู้ใดอยากมานะครับ ฟาร์ม
ครับหรือว่าคันบ้านบ่ถือก็โทรมาก่อนก็ได้
ได้ได้
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หนึ่งครับผม
ครับผมศูนย์แปดเก้า
ครับ
เก้าสี่ศูนย์
ครับ
สี่ห้าสี่หนึ่ง
ครับผม
ฟาร์มหนู
ขันที่
คันที่
หนูพุกสร้าง
หนูพุกช้างบ่แม่นใหญ่นะครับหนูพุกช้างเลยสองโลพี่น้องเอ้ย
เออพอมันมันสิมันสิมันสิใหญ่กว่ายักษ์ของเขาก็เจ้าลงมาแต่เขาเจ้าสิไปลงมีแต่ว่าหนูพุกยักษ์หนูพุกยักษ์กันนะแต่ของผมสิมันใหญ่กว่าใหญ่กว่ายักษ์กันนะ
มัน อืม อันนี้มันสร้าง ใหญ่กว่ายักษ์หนูพุกช้างครับ ครับผม อ่า บ้าน
บ้านน้ำพล
บ้านน้ำโพน
ตำบลน้ำพล
ตำบลน้ำโพน
อำเภอหนองวัวซอ
อำเภอหนองวัวซอ
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรธานี ไปไม่ถูกมาไม่ถูก ทักสายเผือกมาได้ครับ เดี๋ยวพามา นี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆกันบ่ไกลนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอลานะครับ ไปกับบรรยากาศสวยๆนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดให้ทุกอย่างเลยเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดีพู้นนะ ฟาร์มเรา ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดให้เด้อ